ยินดีต้อนรับครับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้ผมก็จะมา พูดคุยกันเรื่องข่าวทีมชาติไทย U สิบเจ็ด นะครับ คือมันมีประเด็นดราม่านั่นเองคือ โต้นะครับประเด็นดราม่ากองหน้าทีมชาติไทย U สิบเจ็ด นะครับแจ้งหลังโดนด่าครับโดนวิพากษ์วิจารณ์ว่าโดนว่าเลี้ยงเก่งครับเลี้ยงบอลเฉยๆแล้วก็ไม่ส่งให้เพื่อนครับเป็นการเลี้ยงเข้าไปทำเกมแต่ว่าเลี้ยงติดนะครับคือไม่ไม่มีการ support play หรือส่งทำชิงให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์สำหรับความเคลื่อนไหวนะครับทีมชาติไทย U สิบเจ็ด นะครับที่ผ่านมาการลงเล่นเกมแรกในศึกเอเชียในศึกอาเซียน U สิบหก เนี่ยแชมเปี้ยนชิพอินโดนีเซีย สองพันยี่สิบสี่ นะที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยโดยเกมแรกสาย C ทีมชาติไทยเนี่ยเสมอออสเตรเลีย ศูนย์ต่อศูนย์ นะทำให้นักเตะทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เนี่ยโดนโดนวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะตามสื่อโซเชียลนะครับก็ทางเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มาเคลียร์ก็ได้มาอธิบายเหตุผลว่ามันคืออะไรแล้วก็เขามีความรู้สึกยังไงกับการที่โดนวิพากษ์วิจารณ์ประมาณนี้นะครับทางด้านศิวกรพลสวรรค์นะครับกองหน้าทีมชาติไทย U สิบเจ็ด ที่ใส่เบอร์ที่ใส่เสื้อเบอร์ สิบเจ็ด ได้กล่าวในช่วงก่อนเกมซ้อมเตรียมทีมลงเล่นนะนัดที่สองจะพบติมอร์เลสเตในวันพุธที่ ยี่สิบหก ว่านี่คือบทสัมภาษณ์ของกองหน้าครับศิวกรพลสวรรค์นะครับสำหรับเกมแรกตัวผมรู้สึกว่ายังเล่นได้ไม่ดีก็ต้องพยายามก็พยายามปรับแก้ในการหาจังหวะเข้าทำให้ได้มากกว่านี้ครับแล้วก็ซึ่งผมเชื่อว่าเกมแรกเนี่ยมันจะยากเสมอและความกดดันเนี่ยตอนนี้มันก็ลดน้อยลงนะเกมเมื่อวานนะเรื่องสภาพร่างกายก็แม้ก็มีสถิติออกมาว่าวิ่งเยอะสุดนะครับสิบกิโลเมตรแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการวิ่งไล่บอลแล้วก็พยายามวิ่งให้เป็นประโยชน์นะแต่แล้วก็ยังมีตะคริวในช่วงท้ายเกมก็ต้องพยายามปรับสภาพร่างกายให้ดีกว่านี้นะครับเกมต่อไปเนี่ยเขาต้องห้ามประมาทนะเพราะว่าต้องพยายามแล้วก็เอาชนะพยายามปรับเปลี่ยนโอกาสนะให้เป็นประตูได้มากที่สุดแล้วก็ช่วยกันเล่นนะครับมีการ support play กันให้ดีขึ้นกว่านี้แล้วก็ต้องยอมต้องยอมรับว่าเกมรุกต้องเล่นเกมรุกให้ดีกว่านี้แล้วก็พยายามให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมนะครับช่วยเหลือกันแล้วก็พยายามปลุกใจกันนะแล้วจะมีการตัดสินใจแล้วผมก็มองไปที่ตัวเองมากกว่าว่าตัวเองก็ไป support เพื่อนร่วมทีมช้าเกินไปจนทำให้เพื่อนต้องเลือกยิงเองแล้วก็พยายามทำเต็มที่เพื่อที่จะเข้ารอบให้ได้ก็ฝากถึงแฟนบอลที่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของกองหน้า U สิบเจ็ด ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นะศิวกรพลสวรรค์นะครับแล้วก็สำหรับทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เนี่ยจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สองพบกับติมอร์เลสเตเนี่ยที่ศรีเวดารีนะสเตเดียมนะวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube เอฟ เอ Thailand แล้วก็ช่องช้างศึกนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอ และก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกัน ถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะ ซึ่งผมจะขึ้น รวบขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่ที่จะซื้อสินค้านะครับ ที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ